บ่เอ็นก็ต้องเอ็นเพราะแบบบีบข้อยนอน
อันดีแห่งบักนอน
แม่บ่หลับมันก็ ข้อทับกับอันนี้หันหลังมันก็เอ็นก็หันหลัง หลับยากเขาจะอยู่แต่ว่า ถ้าหลับยากเราไปเดินเล่นตาม หน้าหมอลำเนี่ยไม่ได้นะต้องนอนพักผ่อนอย่างน้อยให้แบบว่าไม่เหนื่อยสินะ ลิมิตตัวเองเนาะ ตาอิ่มมากแน่นท้อง เอ็นไซด์น้องเข้าแล้วนี่กับรถ เมื่อกี้กินห่อหนึ่งซองหนึ่ง
กินก่อนจะข้าวเถอะ
มัน
อ๋อกิน
ช่วยย่อยไหม
เยอะมาขึ้นบอก
วันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับบอส ผมยังไม่ได้เช็คเลยแล้วเขาสร้างลิงก์หรือยัง วันนี้คืออะไร
ให้2 ชั่วโมง
วันนี้น้อยนะ
เราวันนี้2 ชั่วโมงเลย
ก็เป็นฟรีใช่ไหม
ใช่
มองเลยฟรีดูไปเลย
แต่ลิงก์สร้างไว้แต่เมื่อคืน
กลุ่มปิดพรุ่งนี้เด้อพี่น้อง
แม่แอนต้องมาเรามันบอก
อันนี้แล้วผม
กลุ่มปิดพรุ่งนี้นะครับ
เมื่ออื่นเนี่ย
ฮะ
เข้ามาวัน
วงใหญ่ไง มือฮื้อ
ที่เก้า
19ครับบอส 19ครับมื้ออนว่างครับบอส
มือเข้าบ้านเด้อ
มื้ออนเดินทางครับ
มือบ่ว่างเด้อ ฉันบ่ว่างนี่พระเจ้าเด้อ
บอสจะบ่ว่าง
ไปลากเอารถแม่ไปลากเอาเนี่ยพี่จะบอกวิตามินอย่างแน่น่ะนะ กินซอยแน่ ตอนนี้ไตบ่ไหวแล้ว ตอนนี้ผิวออร่ามากว่ากินทุกแบรนด์เลยทุกแบรนด์ที่มาคือแบบเลือดทุกแบรนด์สินค้าดีทุก ราคาดีคุณภาพคัดเกรดกินเป็นอย่างนี้เลย
ข้าวซ้ำกินมือละแก้ว
ใช่ทำไมถึงขาวมากผิวขาวมากไม่ต้องถามกันนะเพราะว่าคือกินแบบทุกแบรนด์แล้วเรากินจริงแล้วก็ กินแล้วก็โอเคมันกับพวกคอลลาเจนนี่มันกับซอยเรื่องของการ ฟื้นฟูร่างกาย จะว่ามันขึ้น
ค่ะแล้วก็วันนี้
จมอีกก่อนไปจมอีกก่อน
มีผลิตภัณฑ์ดีๆ
ช่วยจมอีกก่อนพี่น้อง เอาเลยแม่ เรื่องขับรถไปเองต้องประชุมกันแบบจริงจัง อันนี้พูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลไม่มีนโยบายในการบังคับคนนั่งรถแต่ว่า ขอความร่วมมือแค่นั้นบังคับไม่ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาหอบร่างกายเข้ามาทำงานได้ก็คือโอเค
ยังออก
มันคือเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเราไม่ไปบังคับอย่างนั้นได้แต่เราแค่เป็นห่วงเราแนะนำเฉยๆ เพราะบางทีเขามีธุระต่อก็เป็นไปได้แบบ
ธุระสำคัญก็ม
พรุ่งนี้มันว่างพีรุ่งนี้มันว่างแบบไปหานั่นหานี่มันเป็นอย่างนั้นด้วยมันมีอย่างนั้นด้วยคนที่เขามาเพราะความจำเป็นมันก็มีอยู่ พูดถึงว่าไม่ได้ว่าทุกกรณีนะมันมีประปรายไปแต่ว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆก็ขอร้องความร่วมมือซะ ก็ขี้ข้าหาว่างไหมแค่นั้นหรอก
หลายเลยล่ะ ไม่ใช่ไม่กี่หลายเนี่ย โปรตีน จมอย่างก่อนจมอย่างอีกเร็วๆ เมื่อกี้จะจมแล้วเลยนะคะ
ลืมว่ะ ของเสร็จแล้วมันดู อย่ามาขันหนังเลยเรื่อง
เรื่องชั่วโมงนักร้องก็ทำแล้ว
เรื่องกินวิตามินซี ข่อยบ่ไข่มาป่วยก็เลยบ่กินวิตามินซีได้
อ๋อ
แล้วต้องลองข่อยป่วยหลายหลาย
ต้องแบ่งซึ่งกินแล้ว
เนาะ
ต่อไป
ต้องแบ่งให้ทุกอย่างกินครับ
ร่วมนักร้องกิน
เสื้อต้องแบ่งกินพากันเป็นปลาเป็นปลาเป็นป่วย หรือมันป่วยอย่างไม่กินเหล่าหลังหานปะจ๊ะ บ้านั่งจุ่มกินกันกินเหล่าหลังหานบ่ป่วยว่าอย่าง
บ่มีดอกแม่ย่างมัน
ลงปุ๊บป่วยปั๊บ
บ่มีเต
บ่มี
บ่มีน่ะมันถึงมือมันไข่ซื้อ
บ่ค่ะ บ่มีเด้แม่ไปย่ามใดแม่บ่เคยกินจักเทื่อ
จุ่มให้ลูกเจ้าระดับกัน
ดีเด้มันบ่กินกันจักเทื่อ
มันบ่เห็นบ่กินให้แม่เบิ่งซื่อนี่ล่ะ
แม่นบ่ ใจหลายบ่เจ้า
กินให้แม่เบิ่งแม่ก็สิต้มตัวเนาะ
ตอนนี้อยู่หนองสองห้องเหรอจ๊ะใช่จ้า
ใช่จ้ะ
ทานทิพย์รีสอร์ททานทิพย์อินรีสอร์ท
โอ้ยเนาะ
มีเจ้าของแม่ของมีเจ้าของ
15 ห้อง
15 ห้อง
เขาโชว์ตะลูก
อะไร ไม่ก็ดูเฟีย
แฟนเขา
เอ้ยไปขี่
เฉย
คน
ATV พูดนะ
เออฮักหลาย
สั่งมาลงเขาไปตรงไหนไปหันเนาะเป็นบานกันหลาย ทางบะไหลแล้วหันเบรกว่าอยู่เนาะ
ศึกษาคนมีครูเนาะ
ไปกันกับนครชัยเอลงเขาไปเลยค่ะ
เออ
ลงเขาไปเลยค่ะ
เฮ็ดปานคนบ่เคยมี
ไม่ได้
ลงเขาไปเลยค่ะ
นครใจแอร์บาย
หวานหลาย
บ๊ายบาย
เข้าบ้าน
มึงอยากท้ากันเชื่อพี่ไรบอกลืมใส่เกียร์ เขาไงบ่
ขับรถนี่ก็บ่ต้องย่านง่วงนอนเพราะว่าติดสายตลอด
เออ
บ่มีง่วง
บ่มีง่วง
เพื่อมือกับเปิดได้กดแล้วดีกว่าฟังพี่หลอกผู้เดียว
ไม่ได้เปิ ดรายการผีฟังมันจะไม่
ห้องผู้เดียววันนี้
มันจะได้ไม่เหงา
อืม
แม่ครับ
บอสไลฟ์สดผ้านวมซื้อมาอุ่นมากๆเลยค่ะใช้ดีจริงๆ
เนอะ
เห็นไหม ของที่เราเอามาขายนี่คือมีแต่ของคุณภาพเพราะแล้ว1 ทุ่มตรงวันนี้อีก
ผ้าคอตตอน100%นะคะกันไรฝุ่นนะคะไม่ระคายเคืองผิว
เราเลือกนะไม่ใช่ว่าเราเอาผ้าแบบ นี่ดิ
เอา
มากินไหม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
มากินข้าวอันทำท่าพันหลอน
อืม
นี่ในหม้อนี้
อยากเอาอยู่
อุ่นให้แล้ว
นั่ง
คุณน่ะมันสิจุกกับความแม่คุณน่ะมันจะรักของแม่นั่นน่ะน่ารักไปแล้วนั่นนะ
เอาเอารักเอาของแม่ร้อนบอกของแม่อยู่หันเด้อ
กินหลายๆมันจะแข็งแรงมันจะบ่ป่วย
บ่เคยป่วยเด้อ
นางหันหลังนางตัวกลมมาละ
เก้าอี้มานั่งนี่
ป่วยเทียเดียวคือผ่าตัดเลยปะกอง
นิกกี้เอานี้ไปด้วยลูก
แล้วก็ว่าไปเมืองนอกบ่ได้อันนี้อันนั้นมันนี่บ่ได้
เดี๋ยวให้น้องเอามาของน้องมาวาง
ต้องหายไปแล้ว โอ้แม่กินก๋วยจับบ่
แม่น่ะแม่ลูกแม่หมอน่ะ
เอาบ่
เสิร์ฟเองเลย
แม่ไปเลยมา
แม่ไปเอาเครื่องแค่อีก
หมอลามวะนี่
ปลาทูเลิศมากอ่ะ
ไปใส่แล้ว
ฉันไม่ได้กินปลาทูโดดแซ่บแห้ง
พี่ดิแม่เอาไปอีกกินอีก
แม่กินแล้วหนึ่งตัว
เอาอีกตัวนึง แม่ได้
บอยบอกสนับสนุนให้ฉันกินทุกอย่างเลย
แม่แซมอวบขึ้นไหมคะระวังสุขภาพด้วยเขาจะเมียนไม่หมู่บ้านนี่แม่
เหมือนจะจอยลงไหม
ตอนที่บ้านนางแต่ไหนสันยวนเวเดซ่าไหมแล้วมันนั่งตอนนั่งหาใส่กันมา
มันจะจอย
แม่แซมดูน้ำหนักแล้วนะครับเป็นห่วงเรื่องสุขภาพกันพี่น้องเราสิจอยแล้วเรากำลัง อันนี้อยู่ทดลองระบบอยู่ เอาอันนี้ก็อยู่นี่บอก โอ้กูหูเราบัดนี้ซุ่มเสียอยู่น้ำกันบัดนี้มาเบิ่งเด้อ
<laughs>
<coughs> อีใดทองอีเนาะบัดนี้เนาะ นี่จะซุ่มเสืออยู่น้ำกันบัดนี้เตรียมตัว
ตองว่า
อะไรใหม่ๆก็ได้เห็น
เฮ็ดบ่เป็นดอกบ่
หนูกล้องหนูอย่าเพิ่งใช้น้ำปลาอะไรนะลูก
แดนเซอร์ก็อยู่นี่เด้อคนหนึ่ง เอาเนี่ยแดนเซอร์ก็มีผ่า
เคส
กูอยากคือภาพ
พี่บิ๊กน้องสวัสดี
สวัสดีครับ คนนี้หล่อที่อัดเสียงไปหาพี่เมื่อวาน ป้า ขโมยโทรศัพท์แม่มาก
แม่ว่าไม่เห็นอย่างเธอจับแล้วหัวยิงยิงยิงอยู่นั่นแม่ก็เลยเอาไปถ่ายรูปส่ง
รู้อย่างนี้ทำกับข้าวไปแบกไปให้กินมาสั่งอยู่ครัวสไปซ์
น้องคายเหรอครับ
ครัวสไปซ์คืออะไรแม่
ร้านหนองอยู่นั้นอยู่นี่หรือเปล่า
นี่นี่คือ เป็นมาอยู่ไกลเขามันมาจากเป็นคอมเมนต์ มีโอกาสหนาจะไปกินเด้อ
ลงคิว
ครัวสไปซ์เดี๋ยวลงเคลียร์ก่อนอย่าลืมแม่อะไรอย่างก็คือคนเราไปทำกินที่
กลัวสบาย
ร้านสไปซ์
ลงคิวไว้
มานอนทานทิพย์ตอนกินกัวร้าน
ไม่เป็นไรลูกเราไปนอนบ้านพี่ก็ได้ก่อน
กัวจะไป โอ้
บ้านเรานอนที่ตอนไหนก็ได้
ซุ่มต้นเรื่องมาแล้วพี่น้อง น้องโอมน้องก้องน้องสกาย
พี่เดี๋ยวขึ้นร้องเพลงไหม
เป็นอย่างน้อง
ฮะ
ยูริก็เป็นนางท่านนี่ปะ
ขึ้นร้องเพลงขึ้น
ก็ได้กินเขาเมื่อเช้า
เต้นด้วย
ฝึกไว้ในเด้อเพลงอัน
กินบ่ทัน
อะไรครับ
ยูรีกับ
บ่ฝึกไปเอาในจีบนะ
กู้ก็ได้กินเขา
กับเพลงอย่างนั้น
แม่ห่อ
ยำละแงนกับฝึกไปแน่
ยำอะไรเงี้ยแน่แม่
แต่ท่านอยู่ลูกคนค่าไทย
ฝึกเต้นพร้อมเด้อ
กับเต้นในเด้อ
หนูจะกินเขาก็แม่จะไปลูก
ไม่ได้แค่หลายคนแต่ว่า
ยังไง
ต่อปลาทูเธอมาปลา
ลาบ
นัวลาบบ้อง
ทูนะ
สกายเอารถมาว่าเดี๋ยว
นั่นปลาทู
เอาเนี่ยเอาพักเนาะ
อันของชุดมาให้น้องประสานว่า
มุกป่า พักเอานี่
นอนแล้ว
ไปเยอะ
กินในลาย
เอาปลาทูมาให้
หัวแก้วหัวแบนตัวเกี่ยวมิวสิก
จ้าสวัสดีหลายๆด้วยครับ
ลูกโกก
สวัสดีมากๆครับ
ลูกกกลูกเข้าลูกดีลูกชั่ว
แล้วก็เริ่มแรก
เอาเทียนมาเสียบปลาทู
อีพี่หนึ่งเนาะแม่ไปเห็นเล่ามาเนาะ
นี่ก็คือรูปแบบ
เอาเทียนมาเสียบประตู Happy Birthday ป่ะ
ไอ้หนุ่มแล้วโนท่า
อีพี่หนึ่งอ่ะแม่ก็ย่านลูกแม่ผมมีเงินเนาะเรื่องไห้ เรื่องคือตั้งอยู่เนาะ แป๊บนึงเพิ่นเอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งแม่โอ้ยก็ตายกับลูกฉัน เห็นได้กล้องอยู่ล่ะ
นั่นมันมี
เห็นเบ้ากล้องตัว
เป็นเนี่ยยังมองอย่าง
อีกที่หนึ่งครับ
ไห้ว่าจะให้เตอร์ให้ก้มให้ว่า
แอดมินอนุมัติจนแบบ EP หนึ่งเนี่ยแอดมินอนุมัติจนแบบขามคืน ยังบ่ทันได้เปิด
เธอได้ขายวะหรอเธอได้ขายบอ
ขายครับ EP แรกเลยผมขายตั้งแต่ EP แรกเลย
โพดเค้กอยู่นั่น
28,000 บ่เท่าไหร่หรือ30,000ที่อย่างเท่าไหร่
30,000 กว่าหนู
30,000 31,000เขาได้ 34,000
อุ้ย ที่ไหนจะได้ 30,000 คือเก่าฮือ
แม่น่ะไปนั่งกั้นใจอยู่ เจ้าได้ 30,000
เพลงไหนเขาจะ
ก็ทำ EP 1 ใหม่สิ
กว่าแล้วก็เอามาให้แม่เบิ่ง
เริ่มใหม่บอก
EP 1 ใหม่
ไป EP หนึ่งใหม่ได้บอกพี่น้อง
ทำยังไงจะได้เริ่มใหม่
ก็เปิดตัวกล้องว่าอยู่ไปกันเลยตัว
เปลี่ยน
เออเปิดตัวไหมซะเนาะ
เปิดตัวเพื่อนซังล่า
อ๋อ
อุ้ยอันนี้ก็น่าจะ 30,000เหมือนกันนะ
กูหัวแล้ว กูหัวแล้ว
อันนี้ก็30,000อยู่
เรามาดูว่านักร้องใครออกบ้าง
บ่แม่นสร้างว่าแม่ว่ามันต้องได้เป็นแสน
เออ ปิดฤดูกาลเนาะปิดฤดูกาล
บอ อันเนี้ย
ปิด
ลา
เพื่อนเองเพื่อนกันมาเลยลูกสามคน
ฤดูกาลก้องวายุอำลาจากโตเกียวมิวสิก
นักร้องสาว
ถึง 50,000 แท้ๆ
เอาวันปีเมื่อก่อนมันเกิดจากให้นางกับ DOA ซีแกมนะ
สีแกม
UI เลยนะ
บีบ
บีบีโลกีา
วัดปีจากวันเกิดนี่เหรอ
ปีนี้ก็18นี่เด้เนี่ยวันเกิดได้กันมั้ย ย้อนหลัง
เก้าอี้ด้านหลัง
จะจัดเองเหรอ
เยี่ยมบ่
18นี้ก้องจะจัดงาน
เอาพวกนี้มันเกิดกล้องเหรอ
วันเกิดไหมเกิดเมื่อวาน
มันเกิดบ้าน
ว่านี่
แต่ 18พอมีงานไง
ย้อนหลังเลยโตเกียวบ่นี่
เราไม่บ้าง
เจ้าน่ะมีงานเจ้า
บอกเขาสิจัดเขาสิเลี้ยงมูเอง
บอกกูอยากกินน้ำแหมกูบ่ยอมหามือหยุด
ปิดฟินครับเลี้ยงเลย
กูโอกาสยากเลยจะกินน้ำมึงพี่นี่กูบ่มีโอกาสบันได
เหมาฟออิน
หามือหยุดเนี่ยพี่น้อง
20
อยากกินข้าวน้ำกล่องไว้อยู่แบบฟรีๆ
ก็เรื่องตลอด
ยังไผ่
เรื่องผู้อื่น
<laughs>
เด็ก
เออเอา
หมกปลาแซ่บๆที่มึง
บลูกับสิกินอยู่เรื่อย
เขาก็บอกพ่อไปแล้วบอกเขาจีไรถ้าอ่านขั้นยางอยู่ดิ
ใช่ก็ต้องไป
ไปก่อนเขาอย่าเอือดเอือดเนอะ
คอสตูมด้วย
เมียน
ๆฮะคอสตูมอะไรนี่
เอาวางไว้นั่นแหละแม่
คืนนี้ 1 ทุ่มตรง
วางไว้นั่นแหละ
คืนนี้1 ทุ่มตรงนะครับทุกคนเราจะมาเจอกันที่บึงกาฬ
วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่เก็บเอง
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงเทิร์นก่อน เอาผัวไปเทิร์น
ที่อยู่นี่หรือไม่ครับ
เอาลูกไปเทิน
แอนอยากกินบ้องอะไรเป็นเส้น ไปหาหมอแป๊บนึง
เอาเท่กันนี่ล่าม
หมอ
ถ้าบอไปเบิ่งสิไปเบิ่งอยู่บึงกาฬไปเบิ่ง
แต่ก่อนแม่ก็เป็นตะลุม
โอ้ย
ก็
สีแดงเป็นยังไก่กระโดด
ก็เริ่มน้ำแม่นนอนแถวนั้นอะไรเงี้ยบรรยากาศ
งานบุรี
ครับเองดิบันนี้
ดี
ไปหาหมอก็สิ
ขับเองตอนนอนลูก
แย่งไปเลย
เอาคะแนนจมแล้วแม่ครับเองเลย
เสาไฟกับบ่ลบบางนั้นก็ไปชนเสาไฟมา
ดากบอก
แล้วมึงเศร้า
แมนเฮ็ดดีแล้ว
ทำบอก
ก็ต้องไปหาหมอแล้วก็ต้องกินยา
แมน มันบ่ลบแม่
2-3 เดือน
เจอเสาบอ
จังหันหลังมีคนเคยขี่นางมาขี่ข้างในสีละ
แต่ว่าเธอลองเธอด้วยมันอันตรายนะจ๊ะฉันบอก
จากคนอย่างก็เฮิน
เอาไหม
จากคนมีคนขับ ขับเองครับ
กลายเป็นคนขับเอง
โอ้เพิ่นเจียดแพ้ ผู้ใดนั่งน่ะแม่ผู้ใดนั่งแพ้นี่ มันจะบ่จมบ่ มีสู้สิบ่ล่ะ กำลังอะไรบ่ให้ทฤษฎีบ่ อันนี้วิชาอะไรนี่ วิชา การงานบอก วิชาการงานเฮ็ดแค่ อยากรู้ว่าบ้างหรือเปล่าดูที่การทำเพลงนะฮะ เพื่อนพี่น้องเตรียมไม่อยากไม่กิน จะเดินทางไป บึงกาฬต่อแล้วนะคะทุกคน กล้องสดมากวันนี้ ฝนเสียตกมันไม่ใช่ครึ้มฝนมันเป็นครึ้มหนาวมันครึ้มเขาหนาวพี่น้องมันบ่ตกดอกฝน ไม่แม่แห้งแล้วออกมาดอกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแห้งอากาศ
เปลี่ยนไหม ตะกี้บังคับจะให้แม่จำเบิ่งเขากล่องเป็นจังไดแบบ
อะไรอะไรกัน
เอาหันมา หนึ่ง
ภาษาอังกฤษฟุตฟิตปอไฟบ่สู้กับไผเงาใหญ่น้อยสั่นเว้าบ่เก่งบ่ได้เรียนอัสเสียงบ่มี เว้าบ่เก่งบ่ได้เรียนอัสสัมชัญ ไม่ใช่ลูกครึ่ง ครึ่งอย่างก่อนอันหนึ่งก็แล้วกัน สี่คำสั้นๆอายคุยบ่แข็ง แม่เสียงบ่มี มันขึ้นนี่ เบาหลายเบาดูบ่ขึ้น
จมโมเมนต์บ่
เบาบ่เบากินแหนมเนืองเหมือนเมื่อคืนนี่มาห่อนเปิดแหนมเนืองกินในรีสอร์ทแม่ล่ะ
กินย้ำ
แม่เปิดเบิ่งกล้องพากันแลนหน้าแลนหลังอยู่อันที่เก็บเอาอยู่ให้หน่อยๆแลนอยู่แม่
อุ้ย มาหลวง
มาบ่ฮะ
โอ้ย
ผู้ใดน้อยๆแสดงว่า
แม่อยากเป็นบอปยานหลาย
โอ้อีหลี
เด็กน้อยไหม
น้อย
มาจุกหรือเปล่าแม่
โอ้โอ้อัน คนเก็บชุด
อ๋อบอมแบมแบม
อ๋อมีแต่พูดน้อยๆเออ
เป็นน้อยๆมันคือที่เก็บอยู่นะ
บอมแบมบ่
เฮ้ยมาแล้วผีก็ต้องเป็นแต่ยานให้ตาผีมาหมดทุกคน
บอมแบม
มันบ่ไม่ผีหรอก
มีหัวจุกป่ะ ชุดไทยหรือเปล่า
น้องโอมน้องสกาย
สวัสดีครับ
ป๊าบสามเสือ สามเสือรวมตัวจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยครับ
หมุนอัพยับ
ซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยนะครับเมื่อแรงนี้นะครับเมื่อแรงเขามีกลุ่มปิดบ่นี่
บอมี่
ผมมีเนาะเบิ่งฟรี
อาจจะไปเป็น เพชรนนตุ่นหนึ่งคนนะครับ
ไปแน่ อันนี้ตะกี้กับยูฟินครับพี่น้องเอ้ย
แต่ดึงคนอื่นไปเล่นด้วยก็ได้นะจริงๆแบบใครที่ ผัด
ดึงไปเรียนโลด
ผัดหน้าผัดเปลี่ยนไปก็ได้
ไม่ว่าสิมีโซ่มีเซ่อ
เพราะตอนแรกเล่นไม่ได้ครับบอสเพราะโชว์วัดอยู่กันแล้วผมมาเปลี่ยน
ผู้ใด
ตอนนี้ได้ไหม
ชุด
หรืออะไรหา
ตอนนี้เล่นได้ยัง
ได้แล้วครับ
ไปเรียนน้องเขาไป
300
เรียนน้องเขา
เขาจะคุยกันบอกกัน
วันนี้ขอบคุณอาหารแซ่บๆจากแม่โอ๋ด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยที่นอนทานทิพย์ซื้อที่ไหนแม่
ซื้อที่ อ๋อขอโทษลูก ซื้อที่ซื้อก็ไม่โอนอีกแล้วจ้าโรงงานที่นอนทันที
เอา ออนไลน์บอกหรือบ้าน หน้าร้านอยู่ใส่แม่สมมติเขาอยากได้ที่นอนเล็ดๆ
หน้าร้านก็อำเภอปักธงชัยค่ะ
เอาอยู่แถวนี้ไม่มีหรอ
แถวนี้ไม่มีจ้า
ต้องไปซื้อที่นู่นใช่ไหมแม่
ใช่สั่งได้ตลอดค่ะ
อ๋อ
แขนหยิกเลย
ที่นอนบอกเลยว่าเลิศมาก นอนหลับไม่ตื่น
เจ้าคอยถึงได้อยู่พี่น้องที่ไปคิดว่าท่านเขาเอาว่าสิ
3,000กว่าแม่
3,000แล้ว
แล้วฉันจะไปซื้อของซื้อเสือเขาจะก็คือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโอเข้ามา
สวัสดีแม่โอเหรอ โอ้สวัสดีคุณโอก็มีเนาะ
กินคอลลาเจนหลังอาหารได้อยู่หรอ มันต้องกินก่อนอาหารให้บอก
กินก่อนหรือกินหลัง
ที่ การกินหลังอาหารมันจะแยกดูดซึมบอ พวกวิตามินเนี่ยคอยกินก่อนอาหารตลอดเลยฉันไปขายมา10 แบบนี่จะเอาก่อนอาหารเหมือน มันมีหลังอาหารเลย
ไม่แต่วิซีกินพร้อมอาหารกินหลังอาหารอย่างนี้ได้กินในขณะนี้ได้
หรอ
วิซีนะ
มันจะบอกไปแย่งอาหารเขาซึ่งมันบอก
ไม่วิซีมันจะ
ขึ้นอยู่กับความสามารถของร่างกายแต่ละคนในการดูดซึม
เอาพูดสินักวิทยาศาสตร์
ไม่ก็คือว่า
ถ้าเรากินข้าวอิ่มๆเต็มท้องข้าวเยอะแล้วเรากินนี่ตามมันจะมีผลเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
มันก็จะดูดซึมช้าลงอยู่แต่
นั่นล่ะ
แสดงว่าเราต้องกินก่อน
ว่า บางอย่างอ่ะ ร่างกายเราต้องดูว่าคืนก่อนหน้านั้นร่างกายเรามีการแฮงเอาหรือเปล่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนั้นนิดนึงหรือเปล่า
อันนี้ช่วยยังไงมันเลย ไม่คิว
เออ
ต้องจ่ายมาอีก8,800
อ๋อ
เสียใจ
แม่แฮงโชว์ ตะกี้แม่แฮงโชว์เนาะ
ไม่โชว์ได้พูดหยอกหยอกลูกค้า
Amazing เสื้อตัวนี้เนาะ
บอกค่ะ
เสื้อมาก่อนกางเกงอ่ะ
แกมอีหลีเอา
แบบ Amazing ชุดนี้มาก เสือมา2 ปีแล้ว
ติดตามครอบครัวโตเกียวทุกคนขอบคุณนะครับ
อะไรเนี่ย
เอามือเนี่ยครับ
อร่อยมากแม่
กินได้หลายเมิดหมอเด้อผู้เห็นจะได้ดีใจ
ห่อไหมล่ะ
อ๋อเหรอ อืม
ห่อลาบ
ไปของเขาปะ
โกโก้โก
เขาเป็นยังกัน
เนี่ย
ไปเที่ยวกระเป๋าให้แม่หน่อยแม่
เว้าบอกเก่งบ่ได้เรียนอัสสัมชัญ
ขอบคุณค่ะแม่ ตัดบท ขอบคุณค่ะ
เอาไทยลงกับแม่ไงแล้วลูก ที่ไปแล้ว เสียมล่าผ้าจากแล้วน่าลุกขึ้น
อำลาพาจาก
สมควรแล้วนะ
แม่ทางนี้
กล่องอยู่นี่
เอามาขอโทษ
สวัสดีครับแม่ครับบอสมีไปไหนพี่น้องครับ
หนึ่งสอง สดใสดีแต่ว่า
มันเป็นน้ำกล่องมันน้ำข้น
นั่นกำลังจะว่า
แม่นบอกกล่องอย่างคือสดใสปะนะกูไทยมึงคือบ่สดใส
แมน
สดใสอยู่
เอาก็ไปยังสั้นน่ะ
คือเป็น เอาคือเป็นอย่างสั้น เอา
มันย้อนแสงเจ๊
อาตีว่าอยู่ในมือถือได้
เออ เออ
ไม่แต่ว่ามันสดใสจริงกล้องสดนะ
สดใสแมน
มันอยู่ที่ออร่าคนด้วยนะตี้บางทีมัน กูเริ่มเหนื่อย
แห้งใส่ชุดขาวนี่แห้งแบบออร่าพุ่งครับ
ออร่าจะเป็น โอแมนออร่าลูกใครจะเป็นเจ้าบ่าว
โอ้ยไปดีกว่า
เอาแม่ว่าบ่ได้
ไปดูแพรดีกว่า แม่ชอบพูดอะไรไม่รู้ ป้าแม่แซมลูกใครแม่แซมลูกไปใส่ดอก โซลาร์เสียเครื่องอะไร อันนี้จะไปลอยอยู่ไหนนี่ ลอยอยู่ไหน อันนี้คือเป็น ไปว่าตกปลาบ่
ใช่
เออรอบหน้าสิมันลอยดอก
ปูสาดนอนแนะนำ
อยากรู้โอ้ยโทรศัพท์ห่วยอยากรู้ว่าแม่โอบ้างหรือไอ้ทีมงานที่ ทานที่บ้างหรือไม่บ้างนะครับผมให้ดูที่แพนะฮะ น่าจะเติบอยู่
เราไม่เคยทำให้คนว่าง ว่างนี่อีธัญญาขึ้นเลยลูก
บอก
แม่อยู่ดอกแม่
อีธัญญาขึ้นทันทีเลย แต่ว่าคนว่างเขาบ่สนใจซื่อ อยากกินอีหยังมาเนี่ยก็ส่งกระแสกิน
โอ้
แม่บ่รู้ได้ว่าเจ้าอยากกิน
กระแสจีนก็ได้เมื่อบอกที่คนไปแล้วเถอะ
บออยากกินนี่ลีเขาก็โพดอันหมู่บ้านเขาแล้วงานนี่อย่างอ่ะแล้วงานอยู่อันนั้นก็เลย
เอาบ่มีใจเลย
อยากกิน
เป้า
อยากกินนี่ลี
แม่
เงี้ยกินมันเดียว
วันที่6โพสอีก25โพสอีก26ไปนอนวันพอดี ไม่โอกาสโทษกระแสจิตไปหา
กินอะไรดี กินอะไรดีนะ ไข่เจียวนะบ้านแม่โอ๋คืออันดับหนึ่งคือไข่เจียว
เดียวบอก
ไข่เจียวอันนั้นคำนานาไหมแม่
ให้แม่บายแม่ส่งมาในแชทด้วยอันนั้นน่ะอันทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ใช่
แม่สวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อ อะไรอ่ะ
ขนมแม่พี่อีท
อืม
ดีใจหลายเขาเต้นน้องๆไป
เราอย่าลืมเด้อฉันดอก
หนูกำลังสร้างตัวใหม่แล้วแม่บอก
สั่งแน่อุดหนุนกันแน่
ซื้อเนาะในห้องลูก
นี่เขากำลังเห็ดเบียกอยู่เขาเห็ดแพ้อยู่เห็นดิ <laughs> อย่าว่า บ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยว ลูกหลานเนี่ย
บน
ก็ผล
แม่ทำไมหมุดนี้มันขาดอ่ะ
มีคู่กัน
เอออาไทยคู่กันเขาสร้าง
ฮะ ทำไมอันนี้มันขาด ไหน
ไม่เป็นอันหนึ่งละ
หมุดที่
เออ
ไม่เอาไหมล่ะ
เนี่ยเวลามันจะได้ไม่ลื่นลงอ่ะ
เอาอันหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกับอสมนะ
จำในบอจะเล่าเกิดมาแม่อุ้มเนาะ เจ้าไปซื้อรถบีเอ็มมาเนาะแล้วก็ให้แม่อุ้มเนาะ
อันนี้เหรอ
เจ้าว่าเราเป็นอย่าง
แมนหมุด
คือจำได้
ประจำได้แล้วเนาะหลานคนแรก
ใช่ไหม
ไปขึ้นหอดหลานไปจับไปเห็นว่าน้องสาวเขาเลยใส่
ย่าให้
เดินทางปลอดภัยลูก
<coughs>